อียอเฮดิ เร็ว เร็วเร็ว ซอมบี้หน่อย เร็วเร็วมอนอ ไม่ทำไมน่ารักอย่างเงี้ย น่ารักจังเลย
นี่มันคำว่ารักและเลขแค่นี้แค่บอกมาอย่ามัวแต่คิด Baby say
โอ้โห เสียงหัวเราะต้อนรับเรามาตั้งแต่เริ่มเลยครับ ตอนนี้ไม่อยู่คนเดียวครับฮิสเปอร์ซิงของเราในวันนี้ต้อนรับ CGM48 ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ CGM48 สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าแชมพูเจ้า
สวัสดีเจ้าลีนาเจ้า
รีนาครับ เป็นพี่ของแพทนะครับ
ไม่ต้องบอกก็ได้
เป็นคนเดียวที่แพทจะได้เรียกพี่รีนา
พี่นาหน้าเด็กใช่ไหม
ทั้งหกท่านนะฮะนี่นี่พี่รีนะนะ น้องแชมพูฟอร์จูนคณิงและมามิงอ่า
วันนี้ไม่ได้มาทำงานธรรมดาค่ะ พาสัตว์เลี้ยงมาด้วย วันนี้น้องจะมาเต้นโดดีดงไปด้วยกัน มิวจิกกี้หนีไปแล้ว ไปตรงโน้นไปตรงโน้นไปตรงโน้น
รู้แล้วเราจะต้องเปิดเพลงอะไร เป็นเพลงแบบอัญเชิญเขาอะ ใช่ถ้าเราเปิดเพลงนี้เขาจะเดินมาพูดคุยกับเราทันทีนะคะ เขาจะออกมาไหมทุกคน ตอนนี้เขาเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว เปิดให้เห็นเล่นๆใช่เขาจะออกมาไหม Say you love me Say you need อ่ะ want นี่นะ อ่า whatever เขาบอกว่าหยุดนะ เขาบอกว่าอย่าร้อง Seems like it
หนึ่งสอง เปลี่ยนเพลง เปลี่ยนเพลงเลย เปลี่ยนเพลง อย่าไป
Will you ever
เปลี่ยนเพลงเลย
care about me?
No. เปลี่ยนเพลง
ไม่เปลี่ยน จะฟัง สองร้อยห้าสิบ
ไม่ งั้นเราไปจับมะม่วงกันดีกว่า ไม่เกี้ยว
อ้าวระวังนะพี่โรดนะ
ปางพิโรธนะเคยเห็นเปล่า
Asking why I don't be asking why
อุ้ย จับ
ลองบอยพาโบ
ไม่เอา
ลองบอยพาโบ มาเพลงนี้เหมยร้องได้
ทำใจไม่ได้
ต้องเป็นคนยังไงเนี่ย As you can see, she hasn't met him yet.
ไม่ได้
She already fell in love, I bet.
ไม่ใช่
ทำไมจะไม่ใช่ By her finger who he is.
No.
No, she doesn't know.
He knows.
เปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้หน้าเขางอแล้ว ดูดิยิ้มเลยอ่ะ เปลี่ยนแล้วยิ้มเลยอ่ะ
ล้อเล่น ก็ฟังไปเหอะไม่ได้ว่าหรอก
ไม่ได้ว่าหรอกแม่ หยุดฟัง มันไม่คู่ควร เหมยไม่คู่ควร
มีถุงมือไหมอะ
น้องกลัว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 
มายกขา
โอ้
สองไป
ไม่มีไม่มีอะไร โอ้ยไม่กล้าแต่สัญญามันหายอะไม่ได้บอกแม่ก่อนนะ ไปแล้วนะ
ไปเลย
พูดสามรอบแล้วเนี่ยสามสี่รอบแล้วเนี่ย
เอาอีกแล้วอ่ะเนี่ยโอ้ ย ไปแล้วนะ
ครับผม
พี่หนูไปแล้วนะ ทำไมชีวิตต้องมาทำอะไรซ้ำๆอย่างนี้ด้วยพี่โอ้ยอีกแล้วเอาแล้วนะเอาแล้วนะไปแล้วนะไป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 ยังไงอะ
ยกขาขึ้นนะคือไปเลย
เอาอีกแล้ว
เออ
ไปแล้ว
อยู่ที่เดิม ยังอยู่ที่เดิม
หนึ่งสองสามไป เออมันก็ โอ้ไม่ร้องเสียงดังอ่ะ อย่าเพิ่งนะพี่ยังไม่อยากไปตรงนั้นเออไม่อยากย้ายไปตรงนั้นน่ะ ไม่อยากไปตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่คิดถึงแม่ ตายไหมเนี่ย
ไม่ตาย
มีคนตายไหมอ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ใช่
หนูต้องตายแน่
ไม่ตาย
ตายวันนี้
ช้า
ช้าช้าไปไหนอ่ะ สูงมากเลย ถึงยังพี่จะลงอ่ะ
เออนี่
จะลงไปข้างล่าง
อีกไกลเลยนี่เดินมาได้สองก้าวเองนะรู้ปะเนี่ย อ่านั่นแหละ
พี่บอลดึงเชือกหนูเหรอ
พี่พี่เนี่ยดึง เอออ่านั่นแหละ
พี่บอลดึงเชือกหนูเหรอ
แยกเลยแยกขาเลยไปเดี๋ยว
ไป
ลุ้นกว่าคะแนนสอบอีก
ไป ขาไม่ไป
พี่เหนื่อยแทนแล้ว
เฮ้ยพี่อันมาพี่อันมา
อย่างนี้ก็ได้
อันมา
อย่าก้มเงยหน้าออก
เอาแล้วมองทาง
ค่อยก้าวโอเค เดินหลังมาอีก
โอ้ไมเคิลแจ็คสัน
ก้าวตาม
แม่คิดถึงแม่
ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตาตอนย้อน
สามสี่ห้าหก แปดแล้ว แช่งแช่ ได้เลยเห็นไหมมันจะได้ไม่ต้อง เห็นไหมว่ามันไม่มี dead air เลยก็คือต่อเลย อ่าสองสองคู่ ตึงตึงแล้ว ตึงตึงแล้ว
เห็นคลิปนะพี่น้ำหนึ่งวิ่งแล้วอะ พี่น้ำหนึ่ง ไม่เป็นไรนะคะพี่น้ำหนึ่ง โหโดนแกล้งด้วย
ท้ายๆมันก็จะกล้าเอง
ก็จะไหลไปเองนะครับ พอไหลไปถึงด้านหน้าจะมีสตาฟหนึ่งคนเป็นคนรอรับ ขอตะโกนบอกยกขา
วิ
ให้ยกขาขึ้นนะครับยกขานะ
ไม่รักก็บอกไม่รัก อย่าทำให้ฉันเข้าใจผิด